กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 นะคะ 101 ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ค่ะ วันนี้มาปัจฉิมนิเทศให้สำหรับน้องๆ ที่จะเป็นบัณฑิตจบใหม่เข้าสู่การทำงานในชีวิตจริงละ เงินเดือนแรกที่เราได้เราต้องทำยังไง
อืม
ต้องบริหารจัดการยังไง
ฮะ
เพื่อที่เราจะได้มีอิสระทางการเงินได้เร็วกว่า
อืม อิสรภาพ
อิสรภาพทางการเงินได้เร็วกว่าคนอื่นเขา
อืม คืออย่างที่ว่าถ้าเราเริ่มต้นดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง
ค่ะ
นะฮะ เมื่อเบรกที่แล้วเราพูดไปบางส่วนนะในเรื่องของเริ่มต้นเลยก็คือต้องเตรียมเงินสำหรับการเป็นบัณฑิต
ค่ะ
นะฮะ เรื่องต่อมาก็คือเก็บเงินสำรองฉุกเฉินนะฮะก็3เดือนหรือ6เดือนของค่าใช้จ่าย
อืม ค่ะแล้วก็มาถึงเบรกนี้คุยกันถึงเรื่องการทำบัญชีรายรับรายจ่ายกันบ้างนะคะ
นะฮะ ฮะ
จะทำให้เรารู้ว่าการใช้จ่ายของเราเป็นอย่างไรพฤติกรรมการใช้ชีวิตเราเราหมดไปกับอะไรบ้างค่าใช้จ่ายที่ได้มานะคะจะทำให้เรารู้มากขึ้นอันไหนที่มันดีก็คงไว้แต่ถ้าอันไหนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจ่ายไปกับเรื่องพวกนี้ได้ยังไงก็ค่อยๆปรับลดลง
อืมทีนี้การทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยมันเริ่มต้นยังไงอ่ะคำแนะนำก็คือว่าคือบางครั้งเนี่ยเราเริ่มต้นเนี่ยคือการทำบัญชีรับจ่ายมันจะนำไปสู่การ
นะ ค่ะ
ทำงบประมาณ หรือการจัดสรรเงินในอนาคตของเรา
อืม ค่ะ
เพราะว่าพอเราเริ่มต้นสมมติเราเริ่มทำงานปุ๊บแล้วก็โอเคเรามีรายรับเท่าไหร่ตั้งไว้ ก็เหมือนทำบัญชีซ้ายขวานั่นแหละนะฮะแล้วก็รายจ่ายเรามีเท่าไหร่เราก็ลงไว้
ค่ะ อืม
ใน1เดือนผ่านไป
ค่ะ
เรามีการใช้จ่ายอะไรบ้างแล้วก็จัดหมวดหมู่ของมันออกมาว่าโอเคเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นเท่าไหร่เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคเท่าไหร่
อืมอืม อืม
มีค่าใช้จ่ายผันแปรเท่าไหร่นะฮะที่มันเป็น fix เท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็โอเคเราออมไหมอะไรเงี้ยเพราะนั้น สมมุติติ้งต่างว่าผ่านไปสัก3เดือนเนี่ย เราก็จะเห็นไอ้ค่าใช้จ่ายในแต่ละ category ของเราเนี่ย
ค่ะ
ว่ามันเป็นยังไงแล้วเราก็จะเริ่มสังเกตว่า มันมี รายจ่ายตัวไหนที่มัน fluctuate อ่ะมันผันผวนเยอะๆเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่ไอ้ค่าใช้จ่ายผันแปรที่ มันไปตอบโจทย์ความต้องการของเรา
อืม
คือบางเดือนเยอะบางเดือนน้อยบางทีช้อปปิ้งเยอะเดือนนี้สังสรรค์เยอะเดือนนี้มันก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายตัวนี้มันโป่ง
ค่ะ
แต่ไอ้ค่าใช้จ่ายที่เป็น
อืม
fix หรือค่าใช้จ่ายที่เป็นของจำเป็นที่เรากินอยู่ใช้อยู่เนี่ย
ค่ะ ค่าน้ำค่าโทรศัพท์
จริงๆไม่ค่อยผันแปร
เออมันก็จะ fix อยู่งั้นเนาะ
มันก็จะตายตัวอยู่ระดับหนึ่ง
ค่ะ
พอเราทำ3 เดือนเนี่ยเราจะเห็นโครงสร้างรายได้รายจ่ายเราว่า รายจ่ายของเราแต่ละเดือนเนี่ยมันหมดไปกับอะไร
หมดไปกับอะไร
แล้วเราก็เอานั้นแหละมา คิดดูว่าเราจะตัดทอนตรงไหน
อืม
คุมตรงไหนรู้ค่าใช้จ่าย
อืมๆ
เห็นค่าใช้จ่ายบางตัวที่มันโป่งพองมากไปเอ้ยเราต้องปรับลดแล้วเว้ยอย่างนี้ไม่ได้แน่
อืม ค่ะ
เราก็ตั้งว่าเพราะนั้นเราจะทำงบประมาณใหม่ว่าค่าใช้จ่ายตัวนี้เราจะลดลงเท่านี้เท่านั้นเพื่อให้เรามีเงินออมใช้เท่าไหร่
ค่ะ
ก็มาเทียบเคียงกับงบประมาณผล เช่นบางเดือนเราใช้จ่ายค่าใช้จ่ายตัวนี้สูงไปเพราะอะไร
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะได้ตระหนักรู้ว่ามันเตือนตัวเองอะว่ามันเกินไป
เออ
แม่ฉันไม่น่าไปกินไอ้นี่เยอะไปเลยฉันไม่น่าไปซื้อไอ้นี่เลยอะไรเงี้ยมันก็โอเคมันก็จะรู้
เออ อืมๆๆ อืม
อันนี้คือเรื่องของ
ค่ะ
การทำบัญชีรายจ่ายแล้วก็ไล่ไปถึงการจัดสรรเงินและงบประมาณนะฮะ
ค่ะอืม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือการตั้งเป้าหมายในการออมแล้วก็ลงทุนนี่แหละ ก็คือว่า เราก็ควรจะเริ่มต้นตั้งแต่แรกๆก็ออมก่อนรวยกว่านั่นแหละก็คือเราก็ควรจะเซต
อืม
ไอ้งบประมาณของเราแต่ละเดือน
ค่ะ
ไว้ว่าเราต้องการจะออมและลงทุนสักเท่าไหร่
อืม
ซึ่งตามสูตรที่ควรจะเป็น
ค่ะ
ก็คืออย่างน้อย 20% แต่ว่ากันจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่อันเนี้ยคนอาจจะมองว่ารายได้น้อยออม สัดส่วนก็เลยได้น้อยแค่ 20%
อืม
แต่ในความเห็นผมเนี่ยถ้าคุณอยากจะไปถึง เส้นชัยให้เร็วกว่าคนอื่นเขาเนี่ย คุณควรจะออมเยอะๆในระยะแรกของการทำงาน
อืม อดเปรี้ยวไว้กินหวาน
หนึ่งคุณไม่มีภาระ
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายหลายอย่างมันยังไม่ได้เกิดขึ้น
อืม
เพราะคุณไม่ได้มีภาระคือคุณก็ยังอยู่กับพ่อแม่อยู่
ค่ะ
ค่าเดินทางอะไรบางทีคุณก็ไม่ได้มีมากมายและยุคสมัยนี้
อืม
ภาระคุณไม่ได้เยอะหรอก
ค่ะ
แต่คุณไปคิดว่าภาระคุณเยอะเอง เพราะฉะนั้น คุณอยู่ในตำแหน่งในศักยภาพที่สามารถออมได้เยอะ
ได้เยอะที่สุดด้วยเนาะ
เพราะฉะนั้นคุณควรใช้โอกาสทอง
อืม
Golden Period เนี่ย
ค่ะ
ออมให้มากที่สุด
อืม
และเร็วที่สุด ถ้าเราไปเซ็ตแค่ 10% 20% มันก็นิดเดียว
มันนิดเดียวเนาะ
มันไม่ได้เป็นกอบเป็นกำลองคิดง่ายๆว่าถ้าเงินเดือนเมื่อกี้ตัวตุ๊กตา 20,000 เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราออม 20% คือ 4,000
ค่ะ
แต่ถ้าเราสามารถออมได้ 30% คือ 6,000 เลยนะ
อืม
ถ้าเราออมได้ 40% คือ 8,000 เลยนะ
8,000แล้วเหลือกินอยู่12,000พอไหมลองดูก็กลับมาดูที่รายรับรายจ่ายกับงบประมาณของเรานั่นแหละ
ถูกถูก และไอ้ 8,000 เนี่ยด้วยเงินต้นที่มันเพิ่มขึ้นด้วยระยะเวลาเท่ากัน
ค่ะ
ไปหาผลตอบแทนสมมุติได้เท่ากันเลยเนี่ย
อืม อืมๆ
แต่ด้วยเงินต้นที่มากกว่าผลลัพธ์มันก็ ได้เยอะกว่าอยู่แล้ว
เยอะกว่าเยอะมากๆนะ
ถ้าเทียบกับคุณออม 4,000
ค่ะ
กับคุณออม 8,000 อ่ะ ยังไง 8,000 มันก็ สร้างไอ้ multiply ของไอ้ดอกเบี้ยทบต้นได้มหาศาลกว่า
จริงจริงจริง
มันเท่ากับเท่าหนึ่งเลยอ่ะ
อยู่ที่กลับมาถามตัวเองอยู่ได้ไหม12,000อ่ะ
แล้วมันก็คือช่วงนั้นคุณยังไม่ได้มีภาระอะไรไง
อืม
เพราะนั้นก็คือ ถ้าคุณยอมเหนื่อยในช่วงนี้คือยอมอดเปรี้ยวไว้กินหวานในช่วงนี้สัก5 ปี
อืม5 ปีแรกของการทำงานเนาะ
คุณจะโอ้โหเห็นอะไรมหาศาลในอนาคตนะฮะ
ค่ะค่ะก่อนจะไปแต่งงานเนาะหรือว่าบางคนอาจจะออมได้
ก็อันนี้ก็แล้วแต่เราตั้งเป้าหมายละ
เอออาจจะออมได้5 ปีพอเข้าสู่ปีที่6อ้าวมีแฟนเอาแต่งงาน
ไม่ก็อาจจะตั้งเป้าหมายไว้ตั้งแต่ต้นเลยก็ได้ว่าโอเคฉัน5 ปีเนี่ยฉันต้องการจะออมเงินให้ได้สักเท่านี้
ให้ได้เท่านี้อืม
เพื่ออะไรอ่ะเพื่อฉันจะ มีแฟนเขาสิอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่
อืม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  ค่ะค่ะ
นะฮะหรือจะซื้อข้าวซื้อของอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือไม่แนะนำให้สร้างหนี้ถ้ายังไม่พร้อมนะฮะ
อืม
ถ้าอยากรู้ว่าพร้อมจะเป็นหนี้ไหมก็อยากให้ใช้ชีวิตแบบลองเป็นหนี้ดู ก็คือ
อืม
อันนี้ก็คือเป็นกลเม็ด ในการเรียกอะไรออมทางอ้อมมาแหละ
ค่ะ
ก็ลองคิดดูว่าถ้าเกิดจะต้องมีภาระในการเป็นหนี้สักก้อนหนึ่งแล้วจะต้องจ่ายหนี้
ทำไง ค่ะ
4,000 คือมนุษย์เราเนี่ยประหลาด เราเวลาเราออม 4,000 เนี่ยเราบอกมันเยอะ แต่เวลาเราไปสร้างหนี้สร้างสินไว้แล้วเราจำเป็นต้องจ่าย 4,000 เนี่ย
ค่ะ
แรงไงเราก็จะดิ้นรนหามาใช่ไหม
จริงจริงจริง
ว่าก็ต้องหามาให้ได้ 4,000
ค่ะ
เพราะนั้นเขาก็เลยบอกว่าอ้าวลองเป็นหนี้ก่อนแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือตัดออมในจำนวนที่เราต้องการ ใช้ตรงนี้ดูว่าเราสามารถจะ
อ๋อ อืมอืม
ทำได้เปล่า
เออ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 ได้ได้ได้วิธีการนี้ดีดี ลองก่อน
นะฮะ
ค่ะ
ซึ่ง ในทางตรงข้ามมันอาจจะเอาไปลงทุนแล้วได้ดอกได้ผลก็ได้ใช่ไหมแล้วสุดท้ายคุณก็จะมีความรู้สึกว่าการไม่เป็นหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะฮะ
อืม ค่ะ อย่าไปก่อนหนี้ถ้ายังไม่พร้อมนะจะหนี้บ้านหนี้รถบ้านอาจจะยังอะฮะอาจจะเป็น อะไรนะค่าเช่าอยากจะแยกตัวออกไปเป็นอิสระเร็วๆ
คือ ใช่ใช่ ก็คือคนทำงานพอจบออกมามักจะอยากโบยบินเป็นนกอิสระ
ก็อันนั้นก็เป็นหนี้แล้ว ค่ะ
แล้วก็เนี่ยจะไปเช่าคอนโดไม่อยากอยู่กับพ่อกับแม่ละนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นเป็นการสร้างภาระ
อืม โดยไม่จำเป็น
โดยไม่จำเป็น
ค่ะถ้าพ่อแม่ไม่ถีบหัวส่งก็ยังไม่ต้องออกไปไหนก็ยังอยู่
อย่าอยู่กับเขาไปเถอะอยู่กับเขาไปเถอะ
<laughs> อยู่เข้าไปก่อนก็อ้อนๆก็ดูแลก็บอกอ่ะหนูขออยู่ต่อนะแต่เดี๋ยวจะช่วยค่าน้ำค่าไฟแต่ไม่ใช่ว่าอยู่แล้วก็ไม่ช่วยจ่ายอะไรมันก็ไม่ได้
หรือยุคสมัยเนี้ยเนื่องจากว่าบริษัทสถาบันการเงินเขาก็อยากจะให้เรามีบัตรเครดิตกันทุกคนนะเขาก็อ่ยากให้ทุกคนเสมอภาค
ใช
นะในการมี
เป็นหนี้เสมอภาค
เป็นหนี้เสมอภาคเพราะนั้นมันก็จะมี แรงกระตุ้นมาหาคุณนั่นแหละนะ
เยอะ เออ
ถามว่าเราจำเป็นไหม
เออจำเป็นไหม
สำหรับบางคนถ้ารู้จักประโยชน์ และโทษของบัตรเครดิตก็โอเค
อืม
นะคือบัตรเครดิตเนี่ยมันก็มีข้อดีหลายประการนะก็คือแน่ๆคือมันใช้เงินในอนาคต แล้วถ้าเราบริหารจัดการเป็น
ค่ะ
ก็ไม่ถึงขั้นเลวร้ายเพราะว่าจัดการเป็นหลักคิดง่ายๆก็คือใช้ไปเท่าไหร่ ก็จ่ายคืนเขาเท่านั้นเมื่อถึงดิว เราก็จะไม่เสียดอก
อืม อย่ามาจ่ายขั้นต่ำ
เราก็จะไม่เสียดอก
ค่ะ
ใช่ไหมฮะขณะเดียวกันการใช้บัตรเครดิตมันก็ช่วยอำนวยความสะดวก ในการจับจ่ายใช้สอยหรือมันก็มี
อืม
point มีอะไรให้เรา
เออเนาะเดี๋ยวเนี้ยจ่ายด้วยบัตรนี้ลดให้อีก10% on top ค่ะ
ฮะไปร้านอาหารพกบัตรนี้ไปก็ลดอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยนะ เออก็ดี
แถมยังได้ point ได้อะไรถ้ารู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์
อืม ค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่ก็คือใช้ไปเท่าไหร่กูจ่ายขั้นต่ำแล้วมันก็จะทบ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 
มันก็ทบไปเรื่อยไอ้ตัวทบนั่นแหละอันตรายมากเลยนะค่ะ
ใช่ เพราะนั้นทุกครั้งที่เราจะจ่ายออกไป สูตรสำหรับบางคนเขาก็คือ สมมติว่าจ่ายไป1,000ก็เอาเงินสดใส่
กระเป๋าไว้ 1,000
กระเป๋าไว้ 1,000
อืม
หรือหยอดกระปุกไว้1,000ทันที
ค่ะเพราะสุดท้ายยังไงเงินมันต้องหามาจ่ายเขาอยู่ดีใช่มันต้องหามาจ่ายเขาให้ได้
ไอ้เงินก้อนนี้มันก็ต้องไปจ่าย แต่เพียงแต่ว่า เรายังไม่ต้องจ่ายทันที
ค่ะอืมๆๆ
นะฮะเรื่องต่อมาเนี่ยเอาละพอเรารู้จักไม่สร้างหนี้แล้วคราวนี้เราก็ต้องหาทางสร้างทรัพย์สินเพื่อให้เรามีเม็ดเงิน
ให้มันงอกเงยเนาะ
ถ้าพูดง่ายๆก็คือแทนที่เราจะต้องได้รายได้จาก Active Income ตลอดชาติเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องสร้าง Passive Income ให้ได้นะก็คือหาทางเอาไอ้เงินออมของเราเนี่ยไปลงทุนให้มันงอกเงย
ให้มันได้ผลตอบแทนมาเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเป็น2เท่าถ้าอยากได้เงิน2เท่าอะไรเงี้ย
ฮะ ซึ่งเราก็ต้องไปลงทุนในสินทรัพย์ ในสินทรัพย์ก็มีหลากหลายประเภทอันนี้ก็คือเราก็ต้องเรียนรู้และเข้าใจมันใช่ไหมว่าสินทรัพย์ประเภทไหน
ค่ะ อืม
หลักการง่ายๆคืออะไรที่มันเสี่ยงต่ำมันก็ให้ผลตอบแทนต่ำอะไรที่มันเสี่ยงสูงมันก็ให้ผลตอบแทนสูง
อืม ตอบแทนสูง
เพราะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของใจแล้วก็ขึ้นอยู่กับ เราเลือกจะไปแนวไหนสมมติว่านาทีนี้วัยรุ่นอาจจะบอกคริปโตไปเลย
บิตคอยน์ไปเลย
คุณก็จะได้เห็นมันขึ้น 100% แล้วมันลง 100%
เขาบอกว่าตอนขึ้นขึ้นบันไดแต่เวลาลงมันลงลิฟต์นะคะราคาบิตคอยน์เนี่ย
ใช่ นะเพราะฉะนั้นก็ เอากลางๆไหม นะซึ่งถ้าเอากลางๆก็จะไปตกที่เนี่ยแถวหุ้นแถวอะไรพวกนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ศึกษาเรียนรู้เรื่องหุ้นไหมอย่างน้อยมันก็เป็นอะไรที่มันมีตรรกะ
มันก็ เออมันก็ safe หน่อยเนาะ
มันมีเหตุมีผล
ที่มาที่ไปว่าราคาหุ้นตัวเนี้ยมันขึ้นเพราะอะไรมันมีเหตุปัจจัยของมัน
มากกว่า แต่ไอ้บิตคอยน์นี่มันเหตุปัจจัยจากมนุษย์สองคนออกมาพูดคนละทีสองที
ตลกมาก
ซึ่งแล้วก็ราคาก็ขึ้นลงๆซึ่งมันอะไรเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หรือถ้าเราบอกเล่นหุ้นเราไม่มีเวลาเราต้องทำงานเราก็ลงทุนในกองทุนรวมไป
อืม ให้เขาเอาเงินเราไปบริหารจัดการไป
ในกองทุนรวมที่เขาลงเอาไปลงทุนหุ้น
ค่ะ
นะเราก็แค่เลือกว่า
อยากลงกองไหน
หลัก เราจะไปลงในกองทุนลักษณะไหน
อืม
แล้วก็ค่อยไปเลือกค่ายบางคนอาจจะบอกว่าค่ายนี้ก็คือเอาไอ้ที่เราเปิดบัญชีแบงก์อยู่ก็ได้เพราะว่า
ค่ะ อืมจะได้หักบัญชีไป
ถ้าไปลงทุนในพวก Index Fund เนี่ยมันก็เท่ากันนะทุกค่ายมันก็ซื้อ
อืมๆ
หุ้นซ้ำๆกันอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดมาก
อืม
ก็โอเคเริ่มต้นอาจจะสตาร์ทจากพวก Index Fund ไปก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็เอาอาศัยไอ้แบงค์ที่เราไปเปิดบัญชีอยู่นั่นแหละก็โอเคลงทุนไป
อืม ค่ะ ลงทุน dollar cost ไปให้เขาตัดบัญชีไปเลยเราไม่ต้องไปจับเงิน
แล้วก็ค่อยๆศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีอะไรนะผลตอบแทนมันไม่เท่ากันไปศึกษานะคะลองเจียดเวลามาดูว่าเราจะทำยังไงให้เงินที่เรามีอยู่เท่าเนี้ยมันงอกเงยมาให้ได้ในระยะเวลา5ปี10ปีข้างหน้านะ
ฮะ อืม อืม
ค่ะ
บางคนเนี่ยก่อนจบเหลือเวลาอีกเยอะไหมเนี่ย ก็ มันก็มีคำแนะนำอันหนึ่งผมอ่านแล้วผมว่าก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะมันมีกฎการเงิน91
อืม อืมค่ะคืออะไร
กฎการเงิน91เนี่ยเขาบอกว่าให้แบ่งเงินที่เราได้เนี่ย
ค่ะ
สมมุติเมื่อกี้ติ้งต่างเป็น 15,000 แล้วกันเพราะตัวเลขมันจะได้ตรงกับที่เขาเขียน
อืมๆค่ะ
ถ้าเราอยากมีเงินเก็บเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆเนี่ยก็คือว่าเขาให้ใช้กฎ91แบ่งเงินเป็น10ส่วน
อืม 15,000เอามาแบ่งเป็น10ส่วนก็จะได้ส่วนละ1,500บาท
ถูก
ค่ะ
ทีนี้ จาก 1,500 เนี่ยก็แบ่งเป็นกองทั้งหมด5กอง
1,500แบ่งไปอีก5กอง
นั่นไม่ใช่ไอ้ 15,000 เนี่ยเอามาเซตเป็น5กอง แต่เราคิดในใจว่าเราจะแบ่งมันเป็น10ส่วน
อืม อืมๆๆ
กองที่1ใช้4ส่วน
ค่ะ
ก็คือเอา 1,500 คูณ4 ก็จะเท่ากับ
อืม
6,000
ค่ะ
6,000 เนี่ยถือเป็นบัญชีที่1เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพของเราทั้งหลายค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารอะไรเนี่ยนะถ้าเราจะมีคือค่าใช้จ่ายอุปโภคบริโภคของเราอะนะฮะ
อืม ค่ะที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ ค่ะ
ก็ ใช้4ส่วน
4ส่วน
จาก10ส่วน
ค่ะ
นะฮะ ส่วน อีก3ส่วน คือมันเป็นสูตร4 3 1 1 1 4ส่วนแรกค่าใช้จ่ายจำเป็นทั้งหลาย
ค่ะ อืม
3ส่วนต่อมาก็คือ3คูณ 1,500 ก็ตก
ค่ะ
4,500 บาท
ค่ะ
อันนี้จะเป็นบัญชีที่2บัญชีที่2เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการเดินทางทั้งหลายเพราะเราต้องยอมรับว่าค่าใช้จ่ายการเดินทางมันเยอะมาก
อืม อืม
นะในสังคมเมืองอย่างทุกวันนี้
ค่ะ
นะฮะก็เซตอาศัยไว้สำหรับค่าใช้จ่ายเรื่องการเดินทาง
อืม
ก็คือ4 3แล้วนะ
ค่ะ
อีก3ส่วนที่เป็นกองละ1กองละ1เนี่ย
ค่ะ
1ส่วน คือ 1,500 เนี่ย
อืม
ใช้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวแล้วก็พวกวอนอะไรทั้งหลายของเรา
เสื้อผ้าไหมเครื่องสำอางเครื่องประดับเอามาอยู่ในส่วนนี้ใช้ได้แค่ 1,500 นะ
ต้องท่องเที่ยวกินดื่มอะไรของเรานะ
ใช้ได้แค่ 1,500นะอืม
ส่วนหนึ่งอีกหนึ่งหนึ่งก็คือ เป็นกองเงินสำรองฉุกเฉิน
อ๋อ ค่ะค่ะเจียดแบ่งมา
นะ แล้วหนึ่งสุดท้ายก็เก็บเพื่อการลงทุนเท่านั้น
ค่ะ
แล้วไอ้กองที่เป็นการลงทุนเนี่ยเน้นว่าต้องยังไงก็ต้องเอาไปลงทุนในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง
อืม ค่ะ
อันนี้มีคำถามบอกว่าอ้าวถ้าแบ่ง10ส่วนแบบนี้แล้วเกิดวันดีคืนดีมีหนี้ ที่ต้องใช้
จะไปใช้จากกองไหนจะส่วนไหนอ่ะ
จะ จัดการยังไง เอาหนี้หักออกก่อน
อ๋อจาก15,000มาปุ๊บหักหนี้ออกไปก่อนเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยมา
ติ้งต่างว่ามีหนี้ 5,000 เป็นหนี้บัตรเครดิต
ค่ะ
ก็เอา 15,000 ลบ 5,000
เหลือแค่10,000
เหลือใช้ 10,000 แล้วก็มาแบ่งแบบเดิม
อืม เอา10,000แบ่ง10ส่วนอืมก็จะได้ส่วนละ1,000อืม
แต่ปัญหาก็คืออาจจะไม่พอกินเท่าไหร่
<laughs>
อันนี้ก็ต้องอดทนแล้วเพราะดันไปสร้างหนี้
เออค่ะค่ะโอ้คิดได้ง่ายๆแบบนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ เงินประมาณนี้โอ้เงินเดือน15,000 นี่
ก็ประมาณนี้ ทีนี้เราต้องไม่ลืมว่าไอ้ที่ผมบอกไอ้เงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยเราไม่ได้เก็บชั่วนาตาปีใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นเราเก็บไปจนถึงเป้าหมายเราแล้วเนี่ยไอ้เงินก้อนนี้ไม่ใช่เลิกเก็บแล้วเอาไปใช้
ถึง ค่ะ อืม
เราก็ transfer ไอ้หนึ่งเนี้ย
อืม
มากลายเป็น2
อืม
ออมและลงทุน
ค่ะ แบ่งออมและลงทุนอืมอืมดี ค่ะ
เพราะนั้นก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่จะเอาไว้บริหารจัดการเรื่องรายจ่ายของเรานะ
ค่ะกฎการเงิน
โดยหลักคิดอย่างที่ว่าก็คือ เปิด5บัญชีแยกไปเลยเป็นกองกอง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็พยายามจัดการหนี้สินให้ดีนะฮะ
อืม
แล้วก็ในกรณีเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยคำแนะนำก็คือ อย่าทำ ATM
อืมเราไปเก็บไว้ไหนอ่ะ
ก็สมมุติเปิดบัญชีแบงก์โอนเข้าไปก็โอนเข้าไปแต่ไม่ต้องมี
ค่ะ อืม
ATM ถือ เราจะได้ไม่เบิก
อ๋อ เพราะเดี๋ยวมันหักห้ามใจไม่ได้เนาะเฮ้ยมีเงินตรงนั้นนี่หว่า
แต่ทุกวันนี้นะ ATM ก็มันไร้ความหมายเพราะดันมี Mobile Banking เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปทำ Mobile Banking
บัญชีนี้ไม่ต้องทำ mobile banking บอกเขาได้นะคะโอ้เงินเดือน15,000นะเขาบอกอยู่ได้นะคะ
ฮะ
อยู่ได้ไม่นานก็ตายค่ะ
ส่วนเงินลงทุนก็เอาไปลงทุนอาจจะเริ่มต้นด้วยลงทุนในกองทุนรวมอะไรทั้งหลายนี่แหละนะฮะ
อืม อืม
ถ้าเกิด ปีหนึ่งอาจจะต้องอยู่ในลักษณะที่ต้องเริ่มเสียภาษีแล้ว
ค่ะ
ก็โอเคไปลงทุนในกองทุนที่มันลดหย่อนภาษีแต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้เสียภาษีก็ไม่ต้องไปลงทุนลดหย่อนภาษี
อืม ยังไม่ต้องไปซื้อ RMF S S S F อะไรนั่นนะเนาะก็ยังไม่ต้องก็ดูตามความจำเป็นและความเหมาะสมกับสถานการณ์การเงินของเราณช่วงเวลานั้นๆเพราะการเงินมันต้องปรับเปลี่ยน
นะฮะ ครับ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้รับประกันได้ว่าคุณจะมีเงินมีทอง
อืม
ถ้าฟังมาเนี่ย1 ชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
คุณจะต้องมีเงินทองเก็บนะ
ต้องรู้จักเก็บออมการหาเงินไม่ยากแต่การรักษาเงินที่ได้มาแล้วเอาไปออกดอกออกผลน่ะยากกว่า
ผมมักพูดเสมอว่าเงินเนี่ย เราตราบใดที่เราไม่รักมันเนี่ย มันก็ไม่รักเรา
อืม
แล้วมันพร้อมที่จะบดขยี้เรา
อืม
ถ้าเรามีเงินแล้วเรารู้จักใช้มัน เอามันไปวางไว้ในที่ที่อันสมควร
ค่ะ
มันก็จะตอบแทนเรา เพราะมันก็จะรักเราตอบ
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเรา มีเงินเข้ามาปุ๊บ แล้วเราก็ผลักไสไล่ส่งมัน
อืม
เราไม่รักมันอ่ะ เราเอาเงินไปใช้นู่นใช้นี่ตลอดเวลาเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเราไม่เคยรักเงินเลย
ผลักไสมันออกไป
แสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้รักมัน
อืม
เราผลักไสมันออกไปตลอด
ค่ะ
ถ้าเรารักมันเราต้องเก็บมันไว้ดิ
แล้วต้องเก็บในที่ที่ถูกต้องด้วย
ถูก ทีนี้พอเราไม่รักมันเราผลักไสไล่ส่งไป
นะ
มันก็จะเริ่มงอนเรา
ไม่อยากจะมาหาไม่อยากมาอยู่
แต่แล้วมันร้ายไปกว่านั้นเนี่ย มันไม่อยากมาอยู่ไม่พอเนี่ย
ว่า อืม
มันหลอกล่อเรา
อืม
ให้เราเป็นทาสมัน
อืม
มันก็คือที่สุดแล้ว มันก็จะทำให้เราสร้างหนี้สร้างสิน
อืม
เพราะเราอยากจะ ได้เงินมา
อืมอืม
แล้วเราก็อยากใช้มันไป
อืม
มันก็รู้สึกว่าอะไรวะ มึงเอากูเข้ามาเสร็จ
อืม
แล้วมันก็ผลักกูออกไป
อืม อืมอืม
มันก็แกล้งเราเลยคราวนี้
อืม
มันก็บอกว่า ไม่ได้การละ เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้มันเป็นทาสเรา มันก็เลยหลอกล่อให้เรามีหนี้
อืม
แล้วสุดท้ายเราก็ต้องนั่งตั้งหน้าตั้งตาหามันมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็เอามาจ่ายหนี้ แล้วเราก็ผลักไสได้ส่งไปอย่างเงี้ย
อืม
ชีวิตเราก็เลยกลายเป็นทาสเงิน
อืม
แทนที่เงินมันจะเป็นทาสเรา
ค่ะ
ถ้าเงินเป็นทาสเราเนี่ย ก็อย่างที่ว่าเอาไปอยู่ในที่ที่ดีๆ
อืม
มันก็จะตอบแทนพระคุณเรา
เนาะ
ให้ดอกให้ผลเราดีๆ ใช่ไหม
อืมอืม
เพราะเรารักมันเราดูแลทนุถนอมมัน
ค่ะค่ะ
ไปอยู่ตรงนี้นะ อาจจะอยู่ตรงนี้
เออ
โอ้ให้ผลตอบแทนไม่ดีเลยเหมือนปลูกต้นไม้อะโอ้ไม่ออกลูกเลยเว้ย
ๆค่ะ อืม
ออกมาลูกก็จิ๊ดเดียว
อา
โอ้ไม่เอาละ
มันต้องเปลี่ยนมุมแล้วนะ
ย้ายกระถางดีกว่า ก็ไปอยู่กระถางใหม่
เออ เออต้องเปลี่ยน
แล้วก็มันดูแล
ให้โดนแดดหน่อยอืมใส่น้ำให้เขาหน่อยใส่ปุ๋ยหน่อยมันก็ต้องดูตลอดเนาะ
อืม
ว่าที่ที่เราเอาเงินไปเก็บไว้น่ะ มันโอเคไหมสำหรับเงินของเรา
ใช่ไหมมันก็นี่แหละ
ค่ะ
พอเรารักมัน มันก็จะตอบแทนเราอย่างสาสม
<laughs> ตอบแทนอย่างสะสม
แต่ถ้าเรา
อย่างคู่ควร
ไม่รักมัน มันก็จะบดขยี้เรา
ค่ะ
อย่างโหดร้าย
อืม อืมอืมซึ่งหลายคนก็ไม่อยากจะให้ไปถึงจุดนั้นเนาะเป็นกับดักหนี้สินแบบนี้ถ้าคุณยังมีโอกาสในการเริ่มต้นกันอยู่ณตอนนี้บัณฑิตจบใหม่นะคะ
ครับ
ก็เอาไปลองปรับใช้ดูนะวินัยทางการเงินจำเป็นและสำคัญมากๆในยุคนี้นะคะที่มีโควิดระบาดอยู่ด้วยเนี่ยแหละนะ หมดเวลาแล้วนะคะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะคะเราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ